สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ อี พี นี้ขอเป็น อี พี ที่สามแล้วกันเนาะ หลังจากที่หายกันไปนานนะคะยอมรับตรงๆเลยว่าคิดไม่ออกแล้ว <laughs> ว่าจะทำเรื่องอะไรดีนะคะแล้วก็เลยมานั่งนึกเนาะนึกไปนึกมาก็เลยนึกได้ว่าเออยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยนะคะว่าที่หายไปเนี่ยหายไปไหนนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะก็ถ้าอยากรู้นะคะว่าเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นยังไงแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมไปรอชมกันในคลิปนะคะ อ่ะย้อนไปนะคะเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วเนาะก็ เกิดอุบัติเหตุหนึ่งนะคะขึ้นซึ่งถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณสองทุ่มประมาณทุ่มสองทุ่มมาค่ะ คือหนูเนี่ยไปนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน หลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าไปนั่งอยู่ทำอะไรคือพ่อกับแม่ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านค่ะทุกคน หนูก็เลยไปนั่งเล่นด้วย พอไปนั่งเล่นอยู่สักพักนึงค่ะมันมีเสียงระเบิด อะไรสักอย่างระเบิดขึ้นมาดังปึ้งหนูก็แบบตกใจเสียงอะไรตอนนั้นทุกคนเหมือนสตันไปหมดเลยค่ะตกใจมากว่ามันเสียงอะไรแล้วจังหวะที่มันปึ้งขึ้นมาเนี่ยหนูก็ร้องขึ้นมาว่าโอ๊ยอะไรเข้าตาหนูซึ่ง เราก็ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะก็นึกว่าหลอดไฟนีออนระเบิดใส่ตาแล้วตอนนั้นอะเพราะว่าคิดว่าตรงนั้นมันมีหลอดไฟอยู่เลยเงยหน้าขึ้นไปดูปรากฏว่ามันไม่มีหลอดไฟค่ะทุกคนซึ่งเราก็แบบแล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่อะไรจากที่ร้องไปสักพักนึงนะคะ
หลังอย่างเงี้ย
หนูเนี่ย ก็ตัดสินใจว่าจะลองลืมตาดูคือตอนนั้นน่ะหลับตาอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่มันเหมือนเหมือนโดนตาเนี่ยมันก็วึ้งแบบภาพมันขาวๆอะทุกคน ก็เลยตัดสินใจลืมตาดูว่ามันยังพอมองเห็นไหมพอลืมตาขึ้นมาแม่ก็เลยจับตาแหวกแหวกดูอะทุกคนปรากฏว่าตรงข้างในเดี๋ยวถอดแว่นให้ดูแล้วกันเนาะ ปรากฏว่าตรงข้างในตรงเนี้ยทุกคน ตรงเนี้ย มันมีเลือดออกมาค่ะทุกคนเป็นเลือดแบบ เหมือนออกมาจากตรงแบบหนังตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ไหลมันก็ไม่เชิงไหลอะแต่ว่ามันก็เหมือนซิบๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าตอนนั้นจะไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันก็สองทุ่มตอนนั้นแล้วอะเนาะก็คงไม่มีคลินิกที่ไหนเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไปโรงพยาบาลดีกว่าเอาแบบความปลอดภัยไว้ก่อนก็เลยตัดสินใจรีบไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลยค่ะทุกคนหลังจากที่ตัดสินใจไปโรงพยาบาลเนาะทุกคนก็คือตอนนั้นอะไปถึงโรงพยาบาลคือรีบไปที่ห้องฉุกเฉินเลยแล้วก็ไปนั่งวัดความดันเอาบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปยื่นซึ่งก็มีเหมือนเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาอยู่หน้าห้องฉุกเฉินหน้า อี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามว่าแบบว่าเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจับตาแหวกดูคือตอนนั้นหนูหลับตาตลอดเวลาเลยแต่ว่าเขาก็จับเหมือนจับแหวกดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักนึงก็มีเตียงเข็นมาแล้วก็เข็นหนูเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข็นเข้าไปหนูก็รอสักพักนึงก็เขาก็เข็นเข้าไปหาคุณหมอ ซึ่งคุณหมอเขาก็เลยให้นอนเพื่อที่จะแบบว่า ใช้เอ่ออะไรสักอย่างเอ็กซเรย์ที่ตามั้งคะอะไรประมาณนั้นเขาก็เหมือนจับตอนแรกเขาก็จับจับแหวกแหวกดูก่อนแล้วก็เอาไฟฉายส่องแล้วเขาก็ให้เรามองตัวเลขที่เป็นเหมือน ใบวัดค่าสายตาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ขึ้นรูปตรงนี้แล้วกันเนาะก็คือให้ดูว่าเรายังพอมองเห็นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นน่ะหนูก็ ก็อ่านคือใช้ตาข้างขวามองเพราะว่าโดนข้างซ้ายใช่ไหมคะก็ยังอ่านได้ซึ่งหมอเขาก็เลยบอกว่าให้ลองปิดตาข้างขวาดูแล้วก็เปิดตาข้างที่โดนเนี่ยอ่านดูซึ่งปรากฏว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะทุกคนตอนนั้นคือหลังจากที่หลับตาไปตลอดทางเลยเนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลอะปรากฏว่ามันภาพมันขาวไปหมดเลยมันมองไม่เห็นเลยค่ะต้องแบบต้องใช้เวลาเพ่งสักพักหนึ่งมันถึงจะมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแบบตาจะบอดไหมจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากอ่านตัวเลขเสร็จคุณหมอเขาก็ให้เอาแผ่นอะไรสักอย่างไม่รู้มาแปะที่ตาแล้วก็เหมือนกับเอ็กซเรย์ดูที่ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีเอ่อ แผลที่ตาไหมเลนส์มันเลื่อนไหมหรือว่ามีเลือดออกที่ตาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราเอ่อเหมือนเอ็กซเรย์ตาเสร็จใช่ไหมคะเขาก็เอาไฟฉายมาส่องอีกรอบนึงเพื่อดูว่าแบบมันพอที่จะเห็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นอ่ะมันก็ยังมีเลือดซิบๆออกมาตรงหัวตาอยู่ ซึ่งเขาก็เลยเหมือนกับว่าพอดูอาการเสร็จเขาก็ กลับมาบอกเราอีกทีว่าเราอาจจะต้องแอดมิดซึ่งตอนนั้นหนูตกใจมากว่าแบบเฮ้ยหนักถึงขั้นต้องแอดมิดเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราหลับตาเราเราไม่เห็นเพราะเราไม่ได้ส่องกระจกว่าตามันเป็นขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าอ้าวแอดมิดก็คงจะแค่คืนเดียวแล้วพรุ่งนี้เจอหมอคงได้กลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนเรียกแม่เข้ามาคุยว่าแบบจะต้องแอดมิดจะต้องทำเรื่องยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็หลังจากที่เขาเอ่อคุยกับแม่เรียบร้อยทำเรื่องเรียบร้อยเนาะเขาก็ มีการตรวจคัดกรองโควิดก่อนด้วยเนาะก่อนที่จะเข้าไปนอนพักที่โรงพยาบาลก่อนที่จะแอดมิดเนาะก็โดนสวอปจมูกกันไปนะคะแต่ว่าก็โอเคไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่เนาะก็ หลังจากที่รอผลโควิดอยู่ประมาณชั่วโมงนึงได้มั้งคะ ก็เขาก็เข็นเราขึ้นไปเอ็กซเรย์อีกรอบนึงแต่ครั้งนี้จะเป็นเอ็กซเรย์แบบห้องเอ็กซเรย์ใหญ่เลยค่ะทุกคนเป็นแบบ ทั้งร่างกายเลยอะไรประมาณนั้นนะคะก็เข้าไปเอ็กซเรย์พอเสร็จทีนี้เขาก็พาเราไปที่ตึก อ่าที่ที่ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปไปนอนคืนแรกก็นอนแบบนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะทุกคนเพราะรู้สึกว่าแบบมันมันไม่คุ้นที่ด้วยเนาะแล้วมันเป็นแบบเป็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ประกอบกับว่าปวดตอนนั้นปวดตามากคือไม่เจ็บตาเลยนะคะแต่ปวดแบบ คืนนั้นก็คือพยายามนอนค่ะพยายามคิดว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงได้ลงไปเจอหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามนอนก็พยายามหลับจริงๆก็คือหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนเลยค่ะจนเช้าเลยแล้วก็แบบว่ามาหลับเอาตอนเช้าจริงๆนะก็คือต้องมานอนเอาตอนเช้าเพราะกลางคืนมันไม่ค่อยหลับแล้วมันหนาวมากทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เปิดแอร์นะทุกคน ก็คือหลับๆตื่นๆทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะจนเช้ามาก็มีอ่าพี่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเข็นวีลแชร์มารับไปที่ตึกตรวจตา ก็คือก็ลงไปตรวจนี่แหละค่ะ ลงไปหาคุณหมอ แล้วก็ลงไปตรวจ เขาก็ใช้กล้องแบบอะไรอย่างเงี้ยส่องดู ปรากฏว่าคือเช้าวันนั้นนะคะทุกคน ตาจากที่ตอนแรกอะมันแค่เหมือนแบบแดงๆเบาๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า หลังจากผ่านไปแค่คืนเดียว เช้ามาเนี่ย มันกลายเป็นแบบตาขาว มันกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะว่ามันแดงขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน แดงแบบนี้เลยค่ะ มันแดงมากเลยค่ะทุกคน ตอนนั้นก็คือเห็นแล้วแหละ ได้ได้ลองส่องกระจกดูบ้าง ก็เห็นว่าแบบโหมันแดงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็เลยให้เอ่อยาหยอดตามาหยอดตา แล้วก็คือตอนนั้นอะความดันลูกตาสูงด้วยค่ะ เขาก็เลยให้กินยาเป็นแบบ พวกยาลดความดันลูกตากับยาหยอดที่เป็นแบบลดความดันลูกตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยาพวกที่แบบ มันรักษา ดวงตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณหมอเขาก็กำชับมาว่าให้นอนอยู่เฉยๆ ห้ามขยับตัว ห้ามใช้สายตามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันแบบเหมือนมันมีเลือดออกที่ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขยับมากเนี่ย มันก็เหมือนแผลที่เย็บอะค่ะ มันแผลมันก็จะเปิด แล้วเลือดมันก็จะไหลอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งช่วงนั้นก็คือนอนเหมือนคนติดเตียงเลยค่ะทุกคนค่ะ คือนอนได้แค่อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย จะลุกได้แค่กินข้าวกับไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นเนาะ ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าทรมานพอสมควรนะคะ แล้วเผอิญนะคะทุกคนคะ ช่วงที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย คือเข้าจำได้เลยค่ะว่าเข้าไปคืนวันพฤหัส แล้วก็เช้ามาวันศุกร์เนี่ยได้เจอหมอ ซึ่งหลังจากหมอตรวจวันนั้นเนี่ยมันก็ต้องนอนรอเสาร์อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีหมอตรวจเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องนอนคอยไปเลย ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนอนไปเลยค่ะ สามวันสามคืน จนเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน คือช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ก็หลับได้ง่ายขึ้นเนาะทุกคน เพราะมันแบบเริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มนอนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ พอเช้าวันจันทร์เนี่ยเราก็ได้ลงไปตรวจอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่หมอตรวจมาเช้าวันศุกร์ก็ได้ลงไปตรวจอีกทีวันจันทร์ หมอบอกว่ามันดีขึ้นละ แต่ว่าเลือดมันยังออกที่ตาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบว่าอยากจะให้เรานอนอยู่เฉยๆก่อน ยังไม่อยากให้ขยับตัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ก็คือเช้าวันจันทร์วันนั้นเลย ก็คือเก็บของกลับบ้านได้เลยค่ะ ก็คือหลังจากที่กลับออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ คุณหมอเขาก็ให้อยู่เฉยๆค่ะ ให้นอนเฉยๆแบบยังไม่ให้ลุกไปเรียนหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้แผลมันแบบ เออ มันไม่มีแผลหรอกค่ะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้แบบเลือดมันออกมาเรื่อยๆ ออกมาเยอะ มันก็ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาก็นัดอยู่เรื่อยๆ คือช่วงตอนหลังจากออกโรงพยาบาลแรกๆอะค่ะ เขาก็นัดนัดบ่อยนัดถี่อยู่พอสมควร เพราะว่ามันยังตามันยังจ้ำเลือดแดงมากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มแบบจางลงไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็คือเลือดไม่มีละ ตอนนี้เป็นปกติแล้วนะคะทุกคน ก็คือเขาก็ยังนัดอยู่เรื่อยๆค่ะ ทุกวันนี้เขาก็ยังนัดแบบเดือนบ้างสองเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อแบบว่ามันจะเป็นต้อหินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตามันโดนกระแทกโดนของแบบมากระแทกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยนัดตรวจอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วพอเล่ามาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วสรุปไอ้ที่มันระเบิดใส่ตาเนี่ย มันคืออะไร อ่า <laughs> ที่มันระเบิดใส่ตาเนี่ยนะคะ ทุกคน มันก็คือน้ำส้มคั้นค่ะทุกคน คือพอพูดถึงน้ำส้มเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นน้ำส้มอัดลมที่แบบว่ามันระเบิดได้ แต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่น้ำส้มอัดลมนะคะ เป็นน้ำส้มแบบว่าน้ำส้มคั้นสดๆที่แบบว่าคั้นใส่ขวดขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่ามันเหมือนแช่ตู้เย็นไว้หลายวันละ แล้วมันแยกเป็นน้ำเป็นเนื้ออยู่ข้างบนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็เลยเหมือนมีแก๊ส ซึ่งมันเหมือนเหมือนยังไม่ได้เปิดเกลียวด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง คือคุณพ่อก็ออกมาตั้งไว้ข้างนอก แล้วมันก็คือหนูก็ไปนั่งอยู่แถวๆนั้นพอดี ซึ่งมันตรงกันพอดีอะไรเงี้ยค่ะ ระยะมันก็ประมาณแบบ ไกลอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าคือนั่งแบบฝาขวดตรงกับตาพอดีอะไรเงี้ย แล้วมันทับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วขวดที่อยู่ข้างบนเนี่ยฝามันตรงตาพอดีอะไรเงี้ย พอมันระเบิดปึ้งขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะทุกคน มันก็เข้าตาพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนมันเข้ามันแรงมากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็กระเด็นออก ซึ่งทุกวันเนี้ยก็หาไม่เจอนะคะ ว่าฝาที่มันกระเด็นเข้าตาเนี่ย มันกระเด็นไปตรงไหนแล้ว จนถึงทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาเป็นเดือนละ ก็หาไม่เจอค่ะ ว่าฝาขวดตรงนั้นน่ะ มันไปไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะทุกคน มันก็ไม่คิดเนาะว่ามันจะระเบิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ย น้ำส้มคั้นก็ซื้อมากินกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย แต่แบบครั้งนี้ก็คงเข็ดแล้วแหละค่ะทุกคน ก็คงไม่ ไม่ให้ใครซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นก็คงจะจับโยนทิ้งเลย ก็คือกลัวไปแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ก็ทางที่ดีก็แนะนำว่าซื้อมาถ้าเกิดกินไม่หมดก็อย่าทิ้งไว้นานจนมันแยกน้ำแยกเนื้อเนอะทุกคนก็ให้เอามันไปทิ้งเลยเถอะ เพราะไม่งั้นมันก็คงแบบ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกได้อะไรอย่างเงี้ยเนอะทุกคนก็นี่ก็ยังโชคดีที่มันไม่ได้เข้าตาดำมันเข้าตาขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และเรื่องราวนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็จริงๆก็อยากจะเตือนนะคะเอาไว้ว่า เออถ้าเกิดว่ากินไม่หมดเนี่ยก็ทิ้งเถอะนะคะอย่าเก็บไว้เลยเนาะก็เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกได้เนาะแล้วก็ ก็ยังดีที่มีสติแล้วก็ตั้งสติได้เนาะก็ ยังไงก็ฝากทุกคนอ่าระมัดระวังด้วยเนาะ <laughs> สำหรับพวกอ่าน้ำผลไม้อะไรแบบเนี้ยมันมันมีลมของมันอยู่แล้วมีแก๊สอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ อยากให้ทุกคนระวังกันไว้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ละกันเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปติดตามช่องใน YouTube ด้วยเนาะเดี๋ยวจะฝากลิงก์เอาไว้ ใต้คลิปนี้ละกันเนาะก็วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย